นี่ก็เป็นการตรวจหาเชื้อการติดเชื้อลิวคีเมีย แล้วก็การติดเชื้อเอดส์นะครับ ในน้องแมว อของพี่พรนะครับ น้องแมวสามสีนะครับ ของพี่พรนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ เดี๋ยวเราหยดยาหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นผลทดสอบนะครับ ภายในเวลาประมาณไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ดูนะครับ ดูว่าครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะมีแถบขึ้นมาหรือเปล่านะครับ แถบตรงที่ตัว C ก็จะเป็น Control นะครับ ซึ่งจะต้องขึ้นในทุกๆชุดตรวจนะครับ แสดงถึงความปกติของชุดตรวจว่าชุดตรวจนี้ทำงานได้ปกตินะครับ ส่วนตรงที่ตัว T ก็จะเป็นแถบที่ขึ้นมาถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อนะครับ สีเขียวก็คือด้านบนก็คือการติดเชื้อลิวคีเมียนะครับ ส่วนสีส้มข้างล่างก็คือการติดเชื้อเอดส์ เอช ไอ วี เอฟ ไอ วี นะครับ ในเคสนี้เราก็เห็นว่ามีแถบนะครับที่ขึ้นมานะครับ จางๆในตัว T ของการติดเชื้อลิวคีเมียนะครับ ซึ่งก็เป็นการบ่งชี้ว่าน้องแมวสามสีตัวนี้นะครับมีการติดเชื้อลิวคีเมียอยู่ แต่ว่าสีที่ขึ้นมาจางๆนี้บ่งชี้ว่าขณะนี้ปริมาณไวรัสในร่างกายของแมวสามสีเนี่ยมีน้อยมากนะครับ ทำให้น้องแมวเนี่ยไม่ได้แสดงอาการป่วยอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าแถบมันเข้มมากก็แสดงว่าน้องแมวนั้นมีปริมาณไวรัสอยู่มาก มักจะสัมพันธ์กับอาการป่วยที่แสดงออกนะครับ เพราะฉะนั้นในเคสนี้น้องแมวสามสีก็สรุปได้ว่าติดเชื้อไวรัสลิวคีเมียนะครับ